ส่วนป้ายนี่ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ
ครับ
แต่แค่ยังสลับเหมือนเดิมด้วย ก็โทษป้ายไม่ได้ครับต้องโทษที่คนละ <laughs> แล้วให้ทะลุช่องมาอีกซานยิงขวา 2-0 โอ้โห โอกาสยิง2ครั้งของ BG ได้2ประตูเลยครับแล้วอีกซานลุ้นแฮตทริกแล้ว
โอ้หลุดเลยครับจังหวะจ่ายมาแล้วก็เป็นอิกซานฟานดี้ครับ นานๆครับที่เกมเยือนเราจะได้เห็นมาโกโตะเทกุระโมริได้ออกรอยยิ้มเลยครับ วันนี้ขึ้นนำเร็วครับ2-0เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงจังหวะจ่ายตรงนี้เนี่ยเหลือๆนะครับถ้าดูจากมุมนี้ จ่ายของธีรศิลป์ แล้วก็ให้กับทางอิกซานครับมีโอกาสแบบนี้ไม่พลาดแล้วครับ2-0ครับ โอ้กลายเป็น15นาที BG นำ 2-0 ครับ เชียงรายในบ้านครับโอ้โหเกิดอะไรขึ้นกับเชียงรายที่ ตอนนี้ผลงาน5เกมหลังสุดก็แพ้รวดครับเกมนี้ก็มาโดนนำก่อน 2-0
แล้วไม่น่าจะล้ำด้วยนะครับดูจากมุม
ครับ
เมื่อสักครู่นี้
เหมือนจะเป็นท่าเดิมกับตอน 1-0